รีวิวครับผม L4018 นะครับผมรถเพิ่งออกมาได้ 300 กว่าชั่วโมงนะครับผมก็ส่วนใหญ่ลูกค้าใช้งานส่วนตัวนะครับผม นี่เรามาติดเทอร์โบ ยังใหม่ๆเลยสภาพรถ ก็เป็นเทอร์โบยกคันเร่งดังนะครับผมเทอร์โบใหญ่ การติดตั้งก็จะยากนิดนึงครับผมแต่สำหรับใครที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนช่างก็ดูแล้วก็เหมือนจะไม่ยาก ครับ ว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราครบ หยิบจับตัวไหนก็สะดวก นี่ครับ ตรงนี้ก็คอหอนนะครับผม ยกคันเร่งดัง อยู่กันที่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม คูโบต้า L40 นะครับ ก็ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวหลังจากติดตั้งเสร็จกันนะครับผม หลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับผมนี่ก็เป็นท่อไดสีเต็มใบนะครับ นี่ติดตั้งเสร็จมาดู ชิ้นงานของอู่ช่างบิ๊กนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ นี่ครับชุดเทอร์โบยกคันเร่งดัง 15,500 บาทนะครับผมรวมค่าจัดส่งถ้าเพิ่ม ท่อไดสีบวกอีก 1,000 บาทนะครับผมส่งได้ทั่วไทยนะครับผม นี่ครับรอๆกันไป นี่ครับผมหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วครับก็จะมาลองพื้นที่นะครับผมวันนี้ เจ้าของรถไม่ได้อยู่นะครับผมแต่เขามาถึงแล้วติดตั้งเสร็จเราต้องลองนะครับลองให้ลูกค้า ดีกว่ามาหลายรอบครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับผมพื้นที่เอาไว้เลี้ยงวัวนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันที่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับผมที่เพิ่งมาจากอำเภอพลนะครับเมื่อกี้ แวงใหญ่ขอนแก่นนะครับผม เป็น L4018 ครับ จัดชุดเทอร์โบยกคันเร่งดังนะครับผม เสียงนิ่มๆใสๆไปเลยครับผมในสเต็ปโบตัวนี้ ก็ติดเทอร์โบแล้วก็มีผลดีครับผมก็คือเพิ่มแรงม้าในรอบต่ำได้นะครับผม แรงม้าในรอบต่ำได้ ยิ่งเทอร์โบใหญ่แรงม้าในรอบต่ำก็ยิ่งเยอะครับผม เพิ่มแรงม้าในรอบต่ำนะครับผม ช่วยได้เยอะเลยครับผมก็ดีกว่าขับเดิมๆนะครับ ง่ายๆกันไปเลย ถามว่าเครื่องยนต์รับไหวไหมรับไหวครับสบายๆครับผม คนใช้ดีก็ดีครับผมคนใช้ไม่ดีก็มีครับผมเพราะว่าแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่นะ ที่คนติดเทอร์โบกัน ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบดูแลรถนะครับ คนที่บอกว่าใส่ไว้แล้วเครื่องพังส่วนใหญ่ก็ไม่เคยติดหรอกครับผมก็ฟังเขามานะอย่างนั้นแหละครับถ้าเรา ใส่แล้ว รถตัวเองพังเราก็ต้องหาสาเหตุดีครับว่ามันพังเพราะอะไรทำเองหรือเปล่าหรือไปซื้อเขามาเป็นชุดครับแต่ส่วนใหญ่เทอร์โบที่เป็นชุดมันไม่ค่อยพังกันนะยกเว้นแต่แบบว่า ฉลาดเกินนะ ฉลาดเกินที่เขาทำมาให้ก็มีแต่แบบนั้นแหละครับ ที่ว่าใส่แล้วพัง คือเขาทำมาให้แบบนี้ มันก็ได้แบบนี้แต่ ไปฝืนกำลังที่ทำมาให้ นี่แหละครับผมถึงเหตุผลที่ว่าใส่เทอร์โบแล้วพัง ถ้าเป็นเทอร์โบเป็นชุดเป็นชุดไม่ไปดัดแปลงของเขา ยังไงมันก็ โอกาสพังแทบจะไม่มีครับ เพราะเทอร์โบมันไม่ค่อยจุกจิกอะไรมากมายก็แค่น้ำมันไหล ไหลขึ้นไหลลงแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับผม ส่วนจะต่างกันยังไงต่างกันที่ความแรงก็อยู่ที่ แต่ละค่ายเลยครับว่าจะมีสูตร modify ในตัวเทอร์โบยังไงบ้างสูตร modify เทอร์โบมันไม่ได้ มีกฎที่ตายตัวนะครับ มันเป็นยังไงอะ มันกว้างมากนะครับผม มันไม่ใช่ว่ามีสูตรตายตัวเทอร์โบตัวนี้ทำได้แค่นี้แค่นี้ อันนี้ก็เป็นเทอร์โบสูตรทางอู่ช่างบิ๊กนะครับผม แล้วมาลองรีวิวดันดินดูนะครับผม เอาแบบนิ่มๆ เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เสียงจะเข้าไมค์หรือเปล่าเพราะว่า บางทีลมแรงเสียงก็ไม่ค่อยเข้านะ สำหรับรุ่นเล็กนะครับผม3สูบถ้าจะให้หอนแรงๆเหมือน4สูบ ผมก็ไม่อยากจะฝืนเกินกำลังรถนะครับ มันเป็นไปได้นะครับแต่แค่เราไม่อยากฝืนให้ ครับเราเอาเท่าที่กำลังเครื่อง3สูบทำได้ ว่าเทอร์โบเราไม่ได้ทำใส่ว่าจะทำอย่างเดียวนะครับเอาเสียงอย่างเดียวเราต้องคำนึงถึง ความคงทนในระยะยาวด้วยอยากให้ลูกค้าเสียเงินตรงนี้แล้วก็อยากให้ ใช้นานๆ3สูบเสียงก็จะดังประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ความชอบครับผม ทำแรงทำได้ครับผมแต่ทำให้ทนมันทำยากนะ สำหรับรุ่น L40 ผมว่าถ้าเป็นชุดโบตัวนี้ก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่าก็ทำตามกำลังเครื่อง ถ้าจะเอาเสียงดุดันกว่านี้ก็น่าจะเป็นโขงซิ่งนะครับ พอลองรถเสร็จเราก็จะเช็ค การรั่วซึมนะครับผม พวกตามข้อต่อตามซอก เพราะว่าน้ำมันเครื่องร้อนแล้วมันชอบจะซึมออกเราก็จะได้แก้ไขให้ ถ้าเราไม่เทสมันก็ไม่รู้นะครับ เสียงก็จะใสๆนิ่มๆนะครับผม ไม่ดุดันมากครับผมแบบยกคันเร่งดังครับ 15,500 บาทนะครับผมตามราคาที่แจ้งไป รวมจัดส่งครับติดตั้ง มีบวกเพิ่มนะครับ แล้วแต่จังหวัดอำเภอนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ช่างไปติดตั้งให้ แล้วก็มีบริการนะครับผม บางจังหวัดเหมือนขึ้นเหนือไปยากหน่อย ก็ไปได้นะครับผม ขอแค่สู้ราคาติดตั้ง เพราะว่าขึ้นเหนือหนึ่งเราต้องคำนึง การเดินทางที่ยากลำบากครับ เดินทางที่ยากลำบาก ใบสั่งเยอะนะครับผมถ้าขึ้นโซนเหนือ ใบสั่งใบปรับโอ้โหเพียบเลย นี่ก็จะติดแถวเก็บแถวอีสานก่อน เดี๋ยวก็จะขึ้นเหนือแล้ว ครับ ก็ลองพอหอมปากหอมคอนะครับผม ส่วนดีไม่ดีก็อยู่ที่คนดูแลด้วยนะครับผม ว่านิสัย เจ้าของรถแต่ละคนไม่เหมือนกัน รีวิวเสียงนะครับผม โอเคครับผม จัดไปครับผมใครชอบเสียงครับ เดี๋ยวดูฟังเสียงหลายๆมุมหน่อย ใครชอบแนวเสียงชอบในค่ายช่างบิ๊กครับผมจัดครับผม 15,500 บาทนะครับผม ท่อไดสีเต็มใบบวก 1,000 บาทนะครับผม ส่งฟรีทั่วไทยครับติดตั้งแล้วแต่อำเภอจังหวัดนะครับ ความยากง่าย
มากันทีนี้